สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้จะมีที่ดินมาแนะนำอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่ตำบลพลับพลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่2ไร่นะครับ2ไร่1งานกว่านะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยจะอยู่ในย่านเศรษฐกิจย่านธุรกิจของจันทบุรีเลยนะครับ ก็ สถานที่ใกล้เคียงของที่ดินก็คือโรงเรียนลาซานนะครับลาซานจันทบุรีนะครับแมคโครโฮมโปรนะครับห้างใหญ่ๆมากมายนะครับ ที่ดินเนี่ย มีเนื้อที่2ไร่1งานกว่าเจ้าของขายยกแปลงนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าตัวที่ดินเนี่ยมี ติดกับถนนนะครับถึง3ด้านนะครับถนนที่เป็น หินคุก1ด้านนะครับ และอีก2ด้านเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ก็ห่างจากถนนใหญ่เนี่ย50 เมตรเข้ามาจากซอยนะครับ ที่ดินเนี่ยจะอยู่ในซอยทุ่งน้อย5นะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับเป็นที่ดินโฉนดนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนด แล้วก็ มีหลักหมุด หลักเขตชัดเจนนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยห่างจากถนนสุขุมวิทนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ เหมาะที่จะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น บ้านจัดสรรก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ ก็มีความเจริญมีทั้งห้างสรรพสินค้าต่างๆ มากมายนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับหรือจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นัดดูที่ดินนะครับ ติดต่อได้ที่เจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ ที่คุณเขมจิรา 0972299924 สวัสดีครับ